ถึงเซเว่นเรียบร้อยครับ อันดับแรกเจอพี่แจ็คนะครับพี่แจ็คโปรโมชั่นครับ รายการโปรโมชั่น มีอะไรบ้างน่าสนใจไปดูกัน ติ้งตองอู้เปิดประตูเย็นเจี๊ยบ กาแฟนะครับเบอร์รี่ครับ หนึ่งชิ้นปกติแปดสิบเก้าเหลือหกสิบสองน่าสนใจนะครับ เบบโรซ่าอันนี้ก็น่าสนใจนะครับสองชิ้นสี่สิบหกปกติสี่สิบหกเหลือสามสิบเอ็ดบาทนะครับ ของโปรดหลายๆคน ไข่ตุ๋น เจอสาวเซเว่นด้วยครับ เจอสาวเซเว่นหนึ่งคนครับ น้องเจนนี่ครับ นี่ครับเครื่องดื่มยอดฮิตนะครับของวัยรุ่นเรานะครับ อันไหนขายดี โอ้เต็มเปี้ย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 น่าจะเป็นรสนี้นะครับ ขายดีที่สุด สองอันนี้ครับ โอ้โหนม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  นมครับนม โปรโมชั่นนะครับไมโลครับสองชิ้นปกติยี่สิบหกเหลือสิบเก้าบาทครับอันนี้น่าสนใจนะครับ ไมโลของเรา ไวตามิลครับไวตามิล อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ สองขวดสี่สิบปกติสี่สิบเหลือสามสิบสองบาทครับ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และกัญชาแก่ผู้ที่มีอายุต่ำกว่ายี่สิบปีบริบูรณ์ อืมน่าสนใจนะครับน้ำดื่มครับ ตกขวดละห้าบาทนะครับปกติสิบสองบาทเหลือสิบบาทนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้ก็น่าจะเป็นเหมือนเดิม เมจิมะพร้าวก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับกาโตะก็เหมือนเดิมนะครับสองขวดสาม สองสองแถมหนึ่งครับสองแถมหนึ่ง สามขวดปกติสามสิบเก้าบาทเหลือยี่สิบหกบาทนะครับ อืมสาวๆน่าจะชอบกันนะครับเครื่องดื่มเพียวลิคุ สองขวดยี่สิบหกครับเหลือยี่สิบบาทอันนี้น่าสนใจครับ ซื้อหนึ่งคู่ซื้อหนึ่งคู่ราคาพิเศษสองสินสามสิบสามบาท ปกติสามสิบสามเหลือยี่สิบเก้าบาทรับหนึ่งเหรียญสำหรับ all member นะครับ สุดยอดเยอะขนาดนี้กูจะกินอะไร โค้กเหมือนกันนะครับสองชิ้นราคาพิเศษ สามสิบแปดบาทเหลือสามสิบสี่บาทนะครับรับหนึ่งเหรียญครับสำหรับ all member ภาพรวมๆครับภาพรวมๆโอ้โหรูปแอดครับรูปแอด เจอพี่แจ็คอีกแล้วครับเจอพี่แจ็คอีกแล้ว